ถ้าลูกค้านะคะไม่ยอมจ่ายเงินนะคะ แล้วเรานะคะจะมีวิธีการนะคะ ออกบิลเพื่อเรียกเก็บเงินจากลูกค้ายังไงดีล่ะนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะรัศมีอยู่ที่เพจบัญชีเป็นเรื่องง่าย by นกรัศมีนะคะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันความรู้นะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับคนที่เข้ามาถามปัญหาพอดีรัศมีก็นำนำปัญหาของเพื่อนเนาะมาแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะว่าหนึ่งวิธีนะคะที่เราจะ เรียกเก็บเงินจากลูกค้ายังไงดีล่ะ ในเมื่อลูกค้าเนี่ยขอเครดิตเป็นระยะเวลา สิบ วันนะคะอ่ะไลฟ์นี้นะคะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยแล้วก็คำตอบที่รัศมีแนะนำให้กับเพื่อนท่านนี้ดูนะคะ ก็คือนะคะเพื่อนนะคะคนที่ถามเข้ามาใน inbox รัศมีนะคะ ถามมาว่าจะมีวิธีเรียกเก็บเงินหรือออกบิลนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยกับลูกค้ายังไงดีล่ะ ถ้าลูกค้าขอเครดิตเป็นระยะเวลา สิบ วันนะคะ หรือ เจ็ด วันก็ได้นะโอเคค่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าขอเครดิต มันเป็นลักษณะที่ว่าเราไม่ได้รับเงินสดนั่นเองค่ะแล้วเราเป็นคนให้เครดิตกับลูกค้าเองค่ะ ก็คือสมัยนี้นะคะ เวลาที่ติดต่อเจรจากับลูกค้าเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ ที่ลูกค้าอาจจะขอคือว่า หนึ่ง ขอผ่อน สอง ขอเครดิตนะคะ ตรงเครดิตตรงนี้แหละค่ะที่เขาขอกันส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นธรรมดาหลักสากลแล้วนะคะ ก็จะเป็นเครดิตทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ สิบ วัน สิบห้า วัน หรือ สามสิบ วันเป็นต้นนะคะ แต่ลูกค้าท่านนี้ขอเครดิตแค่ สิบ วันแล้วจะจ่ายเงินให้นะคะ แต่ของต้องไปส่งก่อนนะคะ วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนท่านนี้นะคะ รัศมีก็มาแบ่งปันแบบนี้นะคะ ก็คือว่าอันดับแรกนะคะ เราจะต้องออกใบแจ้งหนี้ก่อนเลยค่ะนะคะ แล้วผู้ที่ถามเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาเนาะโอเค ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะคะ ออกใบแจ้งหนี้มีความผิดหรือเปล่า ไม่มีความผิดนะคะ เพราะว่าเราเป็นบุคคลธรรมดานะคะ และยังไม่ได้จดทะเบียนแวตนะคะ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกใบกำกับภาษีอยู่แล้วนะคะ ส่วนมากนะคะ ผู้ขายเนี่ยจะออกใบแจ้งหนี้นะคะ หรือใบส่งของนะคะ ก็คือสองตัวอย่างเนี้ยได้นะคะ แต่ว่านะคะในบิลเนี่ยจะต้องระบุชื่อเราเป็นผู้ขายให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ระบุชื่อผู้ซื้อให้ชัดเจนนะคะ ชื่อผู้ซื้อสำคัญมาก เพราะว่าผู้ซื้อจะได้รู้ว่าเขาเป็นลูกหนี้เรานะคะ และเรานะคะเป็นเจ้าหนี้เขานะคะ ฉะนั้นนะคะการที่เราจะระบุชื่อตัวตนเราไปในบิลใบแจ้งหนี้หรือใบส่งของนะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะอ่านะคะ แล้วพอไปในส่วนของผู้ซื้อนะคะสิ่งที่เราจะต้องได้ข้อมูลจากผู้ซื้อเนี่ย เราจะต้องขอข้อมูลจากผู้ซื้อแหละว่าชื่อนามสกุลที่จะให้ออกบิลนะคะ เวลาที่เราไปส่งของเพื่อจะ แลกของแล้วก็ส่งบิลไปพร้อมกับของนะคะ จะต้องขอที่อยู่จากลูกค้าให้ชัดเจนนะคะ เอามาพิมพ์ออกใบแจ้งหนี้ก็ได้นะคะ หรือเขียนก็ได้นะคะ อย่างน้อยเป็นหลักฐานว่าผู้ซื้อคนนี้นะคะ เป็นลูกค้าของเราแน่นอนค่ะอืมรัศมีก็แอบดูข้างหลัง <laughs> ไลฟ์สดของจริงนะคะเอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลังนะ <laughs> โอเคค่ะฉะนั้นนะคะเวลาที่ถ้าเราขอข้อมูลจากผู้ซื้อแล้วนะคะแล้วนะคะผู้ซื้อเนี่ยยอมให้ข้อมูลกับเรานะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าเราไปเจอผู้ซื้อที่ไม่ยอมให้ข้อมูลเราแล้วก็ของจะเอาไปก่อนแล้วเงินยังไม่จ่ายให้เนี่ยอันนี้นะคะมีความเสี่ยงนะก็คือของเราก็อยากขายนะคะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงแหละว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะกรณีที่ผู้ซื้อไม่ให้ข้อมูลกับเราซึ่งเป็นผู้ขายนะคะแล้วเครดิตก็จะเอานะคะของก็ต้องการแต่เงินยังไม่จ่ายนะคะ มีความเสี่ยงนะคะสำหรับผู้ขายที่ขายไปโดยที่ไม่สามารถที่จะระบุตัวตนได้ว่าผู้ซื้อของเราเป็นใครนะคะรัศมีไม่แนะนำนะว่าให้ทำเจรจาติดต่อการซื้อขายกับลูกค้าท่านนี้นะคะก็ อาจจะขายแหละแต่ก็ระวังนิดนึงนะคะว่าเขาอาจจะเบี้ยวได้นะคะอันนี้ก็ มาให้เคล็ดลับไว้นะคะก็ไม่ควรนะคะควรที่จะได้ข้อมูลจากผู้ซื้อนะคะกรณีที่ผู้ซื้อขอเครดิตลูกค้าของเราอะค่ะขอเครดิตแล้วเขายังไม่ให้เงินเรานะคะชื่อผู้ซื้อสำคัญมากนะคะแล้วก็ส่วนที่สามซึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือว่าเวลาที่เราเอาของไปส่งให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะต้องเซ็นรับของนะคะถึงแม้ว่าลูกค้าท่านนั้นเจ้าของอะคนที่เขาให้เราเปิดบิลอะไม่อยู่นะคะเราก็ต้องหาคนเซ็นรับของให้ได้แล้วก็วงเล็บไปเลยว่าแทนเป็นใครขอเซ็นชื่อที่เป็นชื่อจริงๆที่ไม่ใช่ลายเซ็นนะคะแล้วก็วันที่ลงนามในการรับของเราให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าจุดวันที่ที่การรับของนะคะมันจะพัวพันไปถึงการให้เครดิตของบริษัทเราด้วยนะคะอย่างเช่นนะคะวันนี้คือวันที่ อ่ะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกรานะคะแล้วนะคะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปส่งของให้กับลูกค้านะคะแล้วลูกค้าขอเครดิตสิบวันเนี่ยนะคะวิธีการนะคะก็คือว่าวันที่หนึ่งพรุ่งนี้คนส่งของของเราติดปัญหานะคะไม่สามารถที่จะไปส่งของให้กับเราได้นะคะเราก็ต้องไปส่งของวันรุ่งขึ้นคือวันที่สองนะคะแต่บิลเรานะบิลใบแจ้งหนี้นะคะออกบิลเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะรัศมีก็เลย ถามว่าอย่างเงี้ยเราสามารถเอาใบแจ้งหนี้ตัวนี้ที่เราเตรียมงานไว้ก่อนเนี่ยเอาไปส่งของให้กับลูกค้าวันที่สองได้หรือเปล่านะคะก็คือเราเตรียมงานไว้ก่อนวันที่หนึ่งกุมภานะคะแต่มีการนัดส่งของวันที่สองกุมภานะคะก็เลยอยากจะมาบอกว่าจริงๆแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าผู้รับของนะคะต้องเซ็นลงวันที่รับของให้ถูกต้องชัดเจนแหละถ้าเกิดว่าไม่เซ็นลงวันที่ให้อ่ะการนับเครดิตของเราจะมีปัญหานะคะเพราะว่าเราให้เครดิตกับลูกค้าท่านนี้ไว้แค่สิบวันนะคะถึงเวลานับจากวันที่สองไปอีกสิบวันนะคะก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็เตรียมตัวที่จะออกใบเสร็จรับเงินเพื่อไปเก็บเงินจากลูกค้านะคะถ้าผู้รับของเซ็นวันที่เรียบร้อยนะคะการเก็บเงินของเราอีกสิบวันก็จะไม่มีปัญหานะคะอ่ะใครมีประเด็นคำถามสงสัยตรงไหนไหมเอ่ยนะคะสรุปเป็นแบบนี้นะคะว่ากรณีที่นะคะลูกค้าเนี่ยขอเครดิตจากเรานะคะเป็นระยะเวลาสิบวันนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำในฐานะที่เราเป็นผู้ขายและเราก็เป็นบุคคลธรรมดาด้วยนะคะหนึ่งนะคะวันที่ส่งของนะคะเราจะต้องถือของไปส่งเขานะคะแล้วก็จะต้องเปิดบิลไปเลยนะคะบิลที่เปิดนะคะ หนึ่งนะคะใบแจ้งหนี้ค่ะ หรือใบส่งของนะคะ สอง สอง หนึ่งในสองนี้นะคะจะต้องมีลายเซ็นผู้รับสินค้าให้เรียบร้อยนะคะและเราก็นำกลับมายังบริษัทนะคะนับไปอีกสิบวันนะคะถึงเวลาที่ทางลูกค้าจะต้องถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเงินให้กับทางเราผู้ซึ่งเป็นผู้ขายแล้วนะคะวันที่ครบวันที่สิบนะคะบวกไปอีกสิบวันนะคะให้เราเตรียมตัวนะคะออกใบเสร็จรับเงินนะคะเพื่อไปรับเงินจากลูกค้าให้เรียบร้อยนะคะออกใบเสร็จรับเงินนะคะก็ Copy ข้อมูลก็คือการคัดลอกข้อมูลใบแจ้งหนี้นะคะมาวางลงนะคะแต่ว่าวางในหัวใบเสร็จรับเงินนะคะแล้วก็อ้างถึงใบแจ้งหนี้เลขที่ที่เราออกไปให้กับลูกค้าให้เรียบร้อยนะคะเวลาที่เรานะคะให้คนของเรานะคะไปรับเงินยังบริษัทลูกค้านะคะคนของเรานะคะหรือตัวเราเองนั่นแหละค่ะจะต้องเซ็นรับเงินนะคะให้กับลูกค้าด้วยนะคะใบเสร็จรับเงินนะคะควรจะออกเป็นทั้งหมดสองใบด้วยกันนะคะก็คือต้นฉบับหนึ่งใบนะคะแล้วก็ Copy หนึ่งใบนะคะต้นฉบับให้ลูกค้าไปนะคะแล้วก็ Copy นั้นเราเก็บไว้เพื่อมาลงบัญชียังบริษัทนะคะเพื่อประกอบเช็คว่าเราได้รับเช็คถูกต้องเรียบร้อยจากลูกค้าท่านนี้แล้วลูกค้าท่านนี้ก็จะไม่ใช่เครดิตของเราอีกต่อไปนะคะก็ตัดลูกค้าท่านนี้นะคะออกจากการเป็นลูกหนี้เราได้เลยเนาะปัญหาของเพื่อนที่รัศมีเอามาแชร์ในวันนี้นะคะก็สามารถไขข้อข้องใจไปได้แหละหรือใครจะมีคำถามอะไรก็ถามตามเข้ามาใน inbox ได้นะคะหรือนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเรียนรู้นะคะวิธีการวางระบบบัญชีวางแบบไหนนะคะเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนะคะเพิ่งจะเริ่มต้นเปิดการค้าขายออนไลน์นะคะเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะเราไม่สามารถที่จะเปิดร้านค้าได้นะคะอืมแล้วเราก็ขายออนไลน์เนี่ยแต่เราวางระบบไม่เป็นนะคะก็มาเรียนคอร์สกับรัศมีได้นะคะรัศมีก็จะมีคอร์สสอนเรื่องของการวางระบบบัญชีนะคะที่ถูกต้องนะคะอันดับแรกนะคะต้องอยู่ที่การวางระบบก่อนเลยนะคะว่าระบบทิศทาง กิจการของเราไปแบบไหนนะคะก็ลงมาเรียนกับรัศมีได้นะคะรัศมีก็มีเปิดคอร์สสอนนะคะไม่ว่าจะเรื่องของวางระบบบัญชีนะคะหรือนะคะใครที่สนใจนะคะอยากที่จะมาไลฟ์สดนะคะแบบที่รัศมีทำเนี่ยแหละค่ะไม่มีร้านค้าเปิดนะคะแต่รัศมีก็ไลฟ์สดนะคะก็ตามมาเรียนกับรัศมีได้นะคะรัศมีก็มีเปิดคอร์สสอนนะคะเรียนออนไลน์เนาะวันนี้รัศมีลาไปก่อนนะคะ <laughs> บัญชีเป็นเรื่องง่าย by นกรัศมีค่ะบ๊ายบายค่ะ